ทำนายดวงประจำวันพุธที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร โดยใช้ไพ่เทพฮินดู ห้า ใบ หนึ่ง ตัวตน ไพ่ วารหะ อวตารหมูป่าของพระวิษณุ วันนี้คุณเป็นคนที่มีพลังในการต่อสู้ และพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ข้อดี คุณมีความแข็งแกร่ง อดทน และพร้อมจะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ข้อควรระวัง อย่าดื้อรั้นหรือยึดติดจนเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้าง คำแนะนำ ใช้พลังใจที่เข้มแข็งของคุณเพื่อแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ แล้วคุณจะได้รับการยอมรับ สอง การงาน ไพ่ สุริยะ พระอาทิตย์ เทพแห่งแสงสว่าง งานวันนี้มีความโดดเด่นและเป็นที่จับตามองของคนรอบตัว ข้อดี คุณมีพลังและแรงบันดาลใจสูง สามารถสร้างผลงานที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับ ข้อควรระวัง ความมั่นใจมากเกินไป อาจทำให้คุณดูแข็งกร้าวในสายตาผู้อื่น คำแนะนำ แสดงออกอย่างสง่างาม แต่ควรเพิ่มความถ่อมตน จะทำให้ได้รับการสนับสนุนมากขึ้น สาม การเงิน ไพ่ เทพวารุณ เทพเจ้าแห่งท้องทะเล การเงินวันนี้มีความผันผวนเหมือนสายน้ำ ต้องรู้จักบริหารจัดการให้ดี ข้อดี คุณมีเกณฑ์ได้เงินจากหลายช่องทาง หรือได้รับโอกาสใหม่ๆทางการเงิน ข้อควรระวัง ระวังรายจ่ายที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวหรือการช่วยเหลือผู้อื่น คำแนะนำ จัดสรรการเงินให้สมดุลและเก็บออมส่วนหนึ่งเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด สี่ ความรัก ไพ่ ชันทระ พระจันทร์ เทพแห่งอารมณ์และความรู้สึก ความรักวันนี้เต็มไปด้วยอารมณ์โรแมนติก แต่ก็ผันผวนง่ายเหมือนแสงจันทร์ ข้อดี คนโสดจะมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษ ส่วนคนมีคู่จะมีช่วงเวลาที่อบอุ่นโรแมนติก ข้อควรระวัง อารมณ์ที่แปรปรวนหรือความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด คำแนะนำ เปิดใจ พูดคุยกันด้วยความจริงใจ และอย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายความรัก ห้า สุขภาพ ไพ่ ลอร์ดกปิละ นักปราชญ์ผู้รู้แจ้งทั้งวัตถุและจิตวิญญาณ สุขภาพวันนี้เกี่ยวข้องกับการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจควบคู่กันไป ข้อดี คุณมีสติและรู้วิธีจัดการกับร่างกายและจิตใจ ทำให้สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ข้อควรระวัง ระวังความเครียดจากการคิดมาก หรือการทำงานหนักจนร่างกายล้า คำแนะนำ ใช้เวลาพักผ่อน ทำสมาธิ และหมั่นดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยรักษาความสมดุลได้ บทสรุปไพ่รวมทั้ง ห้า ใบ วันนี้ของผู้ที่เกิดวันอังคาร เต็มไปด้วยพลัง ความมุ่งมั่น และโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ ข้อดี คุณมีพลังใจเข้มแข็ง การงานโดดเด่น การเงินมีช่องทางเพิ่มขึ้น ความรักอบอุ่น และสุขภาพดีขึ้น ข้อควรระวัง อย่าดื้อรั้นเกินไป อย่ามั่นใจจนล้น และอย่าปล่อยให้อารมณ์หรือความเครียดครอบงำ คำแนะนำ ใช้สติและความสมดุลในการดำเนินชีวิต และวันนี้จะเป็นวันที่คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ปิดท้าย นี่คือคำทำนายดวงประจำวันพุธที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดวันอังคาร โดยใช้ไพ่เทพฮินดูทั้ง ห้า ใบ หากคุณใช้พลังใจ ความมุ่งมั่น และสติปัญญาอย่างสมดุล ทุกสิ่งจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ทั้งการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ